ที่ประกอบแบตเตอรี่สว่านไร้สาย สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ จะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มา ประกอบแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ลูกค้าเขาให้มาประกอบให้หน่อยนะครับ ให้ผมสั่งด้วยประกอบด้วยนะครับ นี้ก็เป็นรุ่นแบบนี้ของเขาผมนะครับ ของเก่าของเขาเนี่ย body ของเขาเนี่ยเละหมดแล้วนะครับ พังหมดแล้ว แบตเตอรี่เขาเสียหมดแล้ว ผมเลยบอกเขาสั่งมาเลยดีกว่านะครับ สั่งใหม่นะครับ ก็มาดูกันว่าแนวทางการประกอบของผมเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะดูก่อนนะขั้วบวกของไอ้ตัวนี้มันอยู่มันอยู่ด้านไหนนะครับ ดูแนวของวงจรก่อนนะครับ แนวของวงจรจะอยู่แบบแบบนี้นะครับ ก็อยู่แบบนี้เรามาดูพวกแบตเตอรี่ก่อนว่าอะไรจะให้ขั้วบวกมันอยู่ด้านไหนนะครับ ปึ๊บ แผงวงจรมันมีขั้วบอกบอกอยู่นะ เห็นชัดได้ป่ะครับเนี่ยครับ อันนี้ขั้วลบนะอันนี้ขั้วบวกอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ การทำครับผมก็เอาแบตเตอรี่ใส่ก่อนนะครับ เอาขั้วบวกไว้ข้างบนนะครับ ใส่แบตเตอรี่ก็ใส่แบบนี้นะครับ บวกอยู่ด้านบนขั้วลบ อันนี้ก็ขั้วลบนะสลับกันอ่าขั้วลบ แล้วขั้วบวกนะครับ อย่าลืมแปะสติ๊กเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ไว้ตอนแพ็คแบตนะครับ มันจะได้ไม่โดนขั้วลบนะครับขั้วบวกจะได้ไม่โดนขั้วลบนะครับ ก็ถ้าขั้วบวกอยู่ด้านนี้นะครับ เราก็ต้อง ต่อ ก้อนนี้ก้อนนี้เข้าด้วยกันนะต่อถึงกันนะครับ แล้วก็ ต่อแบบอันนี้ต่อข้างบนนะ ก็ก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับ ต่อข้างล่างนะครับ เป็นต่อรูปแบบของอนุกรมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ทำการ ต่อก่อนครับ ตอนนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ต่อแบบ อนุกรมนะเนี่ยฮะ อนุกรมก็จะเอามาต่อกันนะครับ แบบนี้เลยครับ ก็จะอยู่แบบนี้เลยต่อแบบอนุกรมนะครับ เขาจะต่อสายออกมานะครับ จะต่อสายขั้วบวกออกมาไว้ข้างๆนะครับขั้วลบ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเอาตรงนี้ปิดไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ทำก่อนครับ ก็นี่ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือขั้วบวกต่อแบบนี้ขั้วลบ ด้านนี้นะครับ แบบนี้ครับ แผ่ออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปคือแปะตัวนี้ครับ ที่เขาแถมมาให้ นะครับ เอาแปะขั้วบวกนะครับ สติ๊กเกอร์ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแปะได้ครับ จะได้แบบนี้ครับ ตรงนี้มันไม่มีลายวงจรอยู่แล้วนะครับ ก็เราแปะไปปุ๊บยังไงก็ไม่ช็อตนะครับ แล้วก็จะใส่แบบนี้นะครับกดลบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะบักกีนะครับ เข้าตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ body มาปุ๊บ นะครับ ผมก็ลงมือทำก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ทำการ ทำขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ประกอบออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้วลบขั้วบวกนะครับ โอเคครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่นี้ได้เลยนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดูข้างบนมันตรงร่องด้วยหรือเปล่านะ นี่ครับ ดันเข้าไปปุ๊บจะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ใส่แบบนี้ได้เลย ปุ๊บ ดูล็อกให้เรียบร้อยนะครับ มันจะดังกึก ไม่ใช่หักนะครับ เข้าล็อกนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ